เอา สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างน้อทางคุณ ติดหล่มวะ จม สงสัยต้องเอาแมคโครมาลากแล้วมั้ง เอา มาลุ้นกันนะครับ ติดหล่มแล้ว สภาพก็ ฝนตกนะครับ เดี๋ยว แรงแรงแรง วี เอช พี โอ้ ติดหล่มซะแล้ว มอเตอร์เกรดเดอร์นะครับ หนึ่งสี่ศูนย์ เอช กระตุกขึ้นเลย กระดกบึ๊บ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  โอ้ แรงแรงแรง โอ้ สงสัยต้องเอาแมคโครมายกหรือเปล่า โอ้ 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 ติดตรงไหนวะ <laughs> ติดตรงไหนล่ะบัดนี้ โอ้ ติดหำมันเลยบ่ หำมันติดบ่วะ โอมโอม โอม ไปเอาอันสลิงมาดึงแล้วขึ้นเนี่ย เออเอาสลิงมานำเด้อ เดี๋ยวเอาสลิงมาดึงขึ้น
อารมณ์จิตจมมากเลย
เอา สลิงใหญ่มีอยู่ ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืน บ่ได้กบบ่ ไม่เอาน้ำใส่กระติกวะ
น้ำกินไหมนี่
นั่งไงน้ำนะใส่กระติกที่ ซื้อมาให้กินอยู่นะ
ยกไปกินทั้งถังเลยนะ
ทั้งถังอะไร อ่ะเดี๋ยวรอแมคโครมาดึงขึ้นนะครับท่านผู้ชมฮะ พ่อใหญ่ยง <laughs> พญารถยังก็ได้ดอกสลิงมาดึงขึ้น การติดหล่มเป็นเรื่องธรรมดานะครับ หน้าฝน เทใส่กระติกอ่ะ ฝั่งนี้ก็ลุย โคลนนะครับ ติดบ้างไหมฝั่งนี้ มาเดี๋ยวเอารถแมคโคร มาดึงตะยงขึ้นหน่อยนะครับ
ถ้าอยากออกอยากออกช่องดังไหมอยากออกช่องคนดังไหม
มันอยากดังหรือเปล่า
อยากดังนะ
ฮะ อยากดังไหม ฮะ อยากดังไหมเด็กก่อสร้างอยากดังไหม
ครับ
อยากดังอยู่ครับ เคสนะครับ ซี เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ บี นะฮะ พระเอกของเรากำลังไปช่วยแล้วนะครับ ฮะ มาจะลอยขึ้นมา ลอยสยิวกิ้ว มาถึงก็ได้ ภาพมันๆเลยนะครับ โอ้ หาเรื่องตีลังกาแล้ว <laughs> ตีลังกาให้เบิ่งนะ เออ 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 มาตีลังกาให้เบิ่งนะเว้ย
เจ้าเจ้าเห็นอยู่อยู่ในบอกไอ้บอกน้อยๆบอกอะไรว่าขับรถพลิกเบื้องหน้า
พูด พูดไหน
อยู่หน้าเขาแข็งอยู่หน้าเขาไปเรื่อย
ไปพูดไหน
ไม่พวกไม่พวกบริษัทอันประกอบพัฒน์นี่แหละ
บ่ มาห้ามไปเรื่อยใส่
เออมึงไอ้ผมไปเรื่อยหมอเขาไปเรื่อยอะไรนะตู้ก้อนนี่เหนือมาน่ะ
โอ้
มันก้อนก้อนเขาจีไปเรื่อยมา
เออ ไปเอาแล้วคืนนะ
ได้รถวิ่งมา
สลิงอยู่ในรถ
ว้าวดึงเข้าใจดึงเข้าใจ
ฮะ เออ สลิงดึงตัวสลิงซื้อมาให้แล้วเด้ คือบ่อยู่แล้วบ่
อันนี้รถข้างขาวพี่มันซ่าน่ะบอก
ต้องเอาสลิงดึงนะครับอย่าไปงัดมันนะครับงัด สลิง เราก็มี ซื้อมา แพงแล้ว โอ้แต่ว่าเก็บยากขนาดได้สลิงห้านี่ก็ได้
ฮะ
มันใหญ่ ใหญ่กว่านี้เขาไม่จะลากเรือนั่นแหล้วไม่ได้ลากรถเด้ ไปเอาสลักกัน เอาเขาหนียังวะไปเอาสลักมาเสียบใส่ยังวะ สลัก
เขา อันนี้มันว่า
เอานะนะสเก็ตนะเออ เออ สเก็ตของแท้ป่ะ ของแท้ ไปอยู่ไกลแท้ ย่าน <laughs> ก็ไปอยู่ไกลแท้ อะ ไปบัดนี้ ง่ายง่าย ขึ้นง่ายง่าย
โอ้ยมันโค้กำลังบอกแห้งอยู่ ไปแหละ
พิมพ์แล้วไว้นี่อีกล้อหนาติดอีกแล้วบัดนี้ อ่ะ โอเค เก็บสลิง ไปสำหรับคลิปนี้เราไปดูมิสเตอร์อร่อยกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ
แก้วแก้วแก้วขอบคุณไม่ต้องหกโมงเช้า
เอออยู่ศรีวิไลหุ่นเขียวให้ห่อมานำ ที่ไปเอาให้ดอกมืออนก่อน มันเบิดแล้วบัดนี้ยังมันได้เบิดดอก